โดยบทสรุปครับคือนักกินมืออาชีพครับผมทุกๆคนครับมีการออกกำลังกาย มีการควบคุมอาหารนะครับมีการดูเรื่องของพลังงานนะครับผมมีการฝึก cardio มีการฝึก weight training เหมือนกับเรานี่แหละ แต่เขาทำมันอย่างจริงจังมากกว่านั่นเองครับ เพราะว่าการทำสิ่งเหล่านี้ครับผมนะครับการทำสิ่งที่มัน healthy healthy เหล่านี้นะครับช่วยเขาในหลายมิติครับช่วยเขาในหลาย ๆ อย่างนะครับผมคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยควบคุมน้ำหนักนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับกับ2นะครับผมที่หลายคนมองข้ามคือเรื่องของระบบการขับถ่ายนะครับและ3ครับที่สำคัญที่สุดที่นักกินทุกคนก็คิดเหมือนกับเราคิดนั่นแหละคือเขาก็กลัวตายเหมือนกัน เขาก็กลัวที่จะแบบว่ามีปัญหาเรื่องของสุขภาพเหมือนกัน อาหารที่เขากินมันก็มีแย่ๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเหมือนกันครับ ดังนั้นคนเหล่านี้นะครับผมนักกินเหล่านี้เลยสนใจเรื่องของการทำทุกอย่าง เพื่อให้ตัวของสุขภาพของเขาเนี่ยนะครับผมมันยังคงดีอยู่ได้ และเขายังคงรักษาอาชีพในการเป็นนักกินของเขาไม่ว่าจะเป็นสายคอนเทนต์หรือว่าเป็นสายที่แบบไปกินชิงรางวัลจริงจังเนี่ยนะครับผมคือเขายังคงสามารถยืนระยะอยู่ได้ครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับนักกินมืออาชีพครับจะมีความเสี่ยงหลาย ๆ อย่างที่อาจเกิดขึ้นได้ครับจากการกินแบบสุดโต่งของเขาครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการที่ตัวของกล้ามเนื้อกระเพาะอาหารครับผมอาจจะมีการฉีกขาด หรือว่าในอนาคตครับผมนะครับตัวของกล้ามเนื้อหูรูดของกระเพาะอาหารอาจจะมีปัญหา หรือว่าระบบขับถ่าย ระบบลำไส้นะครับผมอาจจะมีปัญหาได้เนื่องจากว่าเขามีการกินนะครับในรูปแบบที่ผิดมนุษย์มนาเนี่ยนะครับผมเป็นระยะเวลานาน ถ้าเกิดว่ากินระยะเวลานานมากๆเข้าครับผมเป็นหลัก 10 ปีอะไรเงี้ย10 ปี up นะครับหลายๆ คนก็จะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพที่เกี่ยวเรื่องของ digestive system ก็คือเรื่องของระบบการย่อยอาหาร แล้วก็ระบบของการขับถ่ายนั่นเองครับผมแต่ยังไงก็ตามครับ นี่คืออาชีพของเขานะครับ ดังนั้นนะครับความเสี่ยงทุกอย่างเขายินดีที่แบกรับ และแน่นอนว่าเขาต้องพยายามทำทุกๆ อย่างครับเพื่อให้สุขภาพของเขาเนี่ยดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ผ่านการออกกำลังกาย ผ่านการควบคุมอาหาร แล้วก็ผ่านการใช้ชีวิตประจำวันส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยนะครับ 80-90%อย่าง healthy อย่างคนที่มีสุขภาพดีนั่นเองครับผมนะครับแต่นั้นนะครับถ้าเราเป็นคนธรรมดาแล้วรู้อย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับผมก็ลองเอาวิธีการของนักกินเหล่านี้นะครับมาประยุกต์ใช้กับเรานะครับจะทำให้เราเนี่ยสามารถกินได้แบบเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมแบบกินแบบสะใจเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถึงวันที่เป็น cheat meal หรือ cheat day ของคุณจริงๆนะครับผมคุณก็จะสามารถกินได้อย่างแบบโอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมว โดยที่คุณไม่ต้องกลัวว่าจะอ้วนเลยนั่นเองครับผม